คือชอบ bad boy ชอบผู้ชายดูเท่ๆ
อืม
ดูแบบ
ยากยาก
ไม่ค่อยสนใจเรายากๆนี้
เสียแต่ความเศร้ามากเลยนะนะ
ชอบอกหักตลอดค่ะแล้วก็ชอบคิดว่าตัวเองว่าโอ๊ยทำไมฉันอกหักตลอดเลยเปล่าก็คนดีๆมาจีบเธอไม่เอาเองไง
ไม่เอาจริงๆไหมคือแบบพอเป็นคนดีแล้วเราไม่ชอบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็ชอบแหละค่ะแต่มันไม่ตื่นเต้นไงก็คงเลี้ยงเลี้ยงไปแป๊บนึงแล้วก็ไปเจอ bad boy กับเกลแล้วค่ะ
แล้วแล้วแล้วพอเขาเป็น bad boy เขาก็ bad ถูกไหมล่ะ
เขาก็ bad ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ sad
แล้วก็ sad sad อย่างบ่อย
แล้วเราก็ไปชอบ bad boy คนต่อไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะก็ไปเรื่อยๆเป็นเป็นเรื่องปกติ
ทั้งทั้งที่เรารู้ว่าจุดจบมันคืออะไรอะนะ
ใช่ค่ะแล้วคือผู้หญิงมันจะมีความโรคจิต
<laughs> หัวเราะอีกแล้ว
ที่จุดอะ
ผู้ผู้หญิงมันจะมีความโรคจิตอย่างหนึ่งค่ะเพราะเราจะคิดว่าเราจะเป็นคนที่เปลี่ยนเขาได้
เอาชนะ
ใช่ไหมคะเอามันคือเพราะฉันเป็นคนสวยมากใช่
เพราะฉันสวยมากถูกป่ะ
เราจะคิดว่าเราจะเอาชนะได้แล้วเขาจะแบบต้องรักฉันถึงแม้เขาจะมีผู้หญิงหลายๆคนเขาต้องเลือกฉันอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง
ซึ่งไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลย
แล้วเมื่อไหร่ที่เราตระหนักได้ว่าฉันต้องฉลาดกว่านี้ละ
ก็ถ้าไม่เจอเบนก็คงยังไปเรื่อยๆอะ
ก็ยัง bad boy อยู่เรื่อยๆ
ก็ยังเป็น bad boy อยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะในเมื่อตัวเองเป็นคนที่ชอบลุค bad boy
ค่ะ
ทำไมถึงสะดุดตาเบนล่ะคะ
อีกสเปคหนึ่งที่ชอบก็จะเป็นผู้ชายสูงค่ะ
ก็คือ โอ้โห ได้ดั่งใจจริงเบนสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยเก้าสามครับ
โอ้
ร้อยเก้าสิบสาม
เดินชนวงกบไหมฮะ
ก็ต้องก้มบ้าง
บ้างแล้วแต่แล้วแต่
อ๋ออ๋อ
จริงๆร้อยเก้าสิบสามยืนได้ไหมยืนเรามายืน
ยืนค่ะ
เออเดี๋ยวสิร้อยเก้าสิบสาม
กันซิ พี่ก็ไม่ใช่คนเตี้ยของประเทศนะฮะแต่ว่าถ้าร้อยเก้าสาม
ค่ะ โอ้ยจริงด้วยคือมันนะพี่ไม่เคยเห็นน้องอันเตี้ยอย่างนี้เลย
สบายดีไหม
ค่ะ
นี่นี่ไม่กล้าไม่กล้ายืนเลยนะเนี่ย
ดูมี ดูมีปมด้อยเลย
พี่ชอลองยืนไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
อ่ะ
ค่ะ
สูงทั้งบ้านเลยเหรอ
เบนโดดขึ้นมาสูงสุดแต่ว่าน้องน้องชายก็ร้อยแปดสิบ
อ๋อค่ะ
ใช่
เจอกันได้ยังไงเอานี่เข้าเร็วเลยนะเนี่ย
คือจริงๆแล้วแอนรู้จักกับครอบครัวญาติของเบนอยู่แล้วรู้จักกับคิดกับบินเคยไปเที่ยวครั้งหนึ่งแล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ชั้นสองแล้วคือเขายืนสูงๆอยู่ตี๋ๆเราก็แบบอุ๊ย คนนี้หล่อจังเลย
เดินเข้าไปแล้วสะดุดเลย
สะดุดตาแล้วเรานึกว่าเขามองเราอยู่แต่มาถามทีหลังว่าเขาไม่ได้เห็นเราเลย
เราเป็นคนที่มีความเชื่อว่าเราสวยอะเนาะ
spark เรามโนเก่งใช่ <laughs> ก็เราก็เลยแบบสะกิดบอกเพื่อนแบบคนนั้นน่ะใครอ่ะอ๋อก็น้องชายคิดไงเขามีแฟนแล้วเรารักแฟนมากอ่ะจบพับโปรเจกต์แล้วก็ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งเราก็มีแฟนแล้วคือเขาคือจริงๆแล้วเพื่อนแอร์กับเพื่อนเบนค่ะ
กลุ่มเดียวกัน
ซ้อนๆกัน
มันกลุ่มเดียวกันใช่มันจะ
ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
ซ้อนๆกันแล้วก็เหมือนไปได้ไปเจอกันแต่แอร์ไปกับแฟนซึ่งก็ไม่มีอะไรก็เจอกันหลังจากนั้นก็เหมือนพอถ่ายรูปแล้วมันก็มีการแท็ก ไอ จี ผ่านไปปุ๊บแอร์โสดอีกเขาลงรูปลาบทอด
หืม รูปลาบทอดจ้ะแล้ว
เราเราชอบกินลาบทอดแล้วก็ไปคอมเมนต์แบบอู้ look so good where ก็คือพูดง่ายคือ
เออ
แต่ไม่มีอะไรถูกว่าไม่มีเจตนาใดๆ
ไม่มีอะไร ทอดสะพานเฉยๆ
อ๋อเพราะโสด
เพราะโสดแล้วแล้วหลังจากนั้น
อืมอืมอืม
เขาครอบครัวเขาทุกปีเนี่ยเขาจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
อืม
อืม
แล้วแอร์เกิดไปอยู่ที่นั่นพอดี ก็โทรหาคิดกับบินว่าแบบเออคืนนี้เที่ยวไหนกันไปด้วยไปจอยด้วยนะ
อืม
ไปก็ได้เจอเขาพี่น้องเขาทุกคนก็แบบ ไปคุยสิไปคุยพี่เบนพี่เบนเพิ่งโสดเพิ่งโสดเลย เราก็เดินไปคุยกับเขาเออไปดูเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมไม่ได้เจอกันตั้งนานเขาก็แบบอืม
อืม
I okay I I โสดแล้วนะ
ตอนนั้นประโยคแรกงี้ตอบงี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเราเราเราพูดพูดคุยปกติแหละ
คุยกัน
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วเหมือนแบบอัปเดตแบบนี้ก็ถามเออเป็นยังไงบ้างอะไร
เออ
อืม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 
อย่างเงี้ย
แบบเออเพิ่งเลิกเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วเราก็แบบ
ประมาณนั้น อ่า
<gasps> what no way
แต่จริงรู้แล้ว
are you okay
<laughs>
แต่รู้แล้วเพราะเขาบอกกันมาหมดแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วเออเออเออค่ะค่ะค่ะ
<laughs> นั่นแหละค่ะแล้วก็
เริ่มคุยกัน
ตั้งเลิกตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้บอก
ย้อนกลับไปก่อนตอนที่เขาบอกว่ามีผู้ชายสูงๆมองฉันอยู่นะ
อ่า
วัน
ไม่เห็น
จริง
นั้นได้คุยวันนั้นได้เห็นเขาไหม
เธอเห็นฉันปะ
จำไม่ได้แต่ว่าจริงๆอ่ะเราเจอกันครั้งแรกตอนสิบแปดนู่น
อืม
อายุสิบแปด
ย้อนไปอีก
อ๋อเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อคือคือแปลกมาก
คืองาน มันมีงานเดินแบบใช่ไหม
ของสยาม
ที่ที่สยามตอนนั้นจำได้ว่าในในวงแบบเด็กอินเตอร์นี่ก็จะเป็นสาวฮอต
อืม
ใช่ไหมแต่ตอนนั้นตอนนั้นมีแฟนเขาก็เดินมากับแฟนก็ทักทักทุกคนทักกัน
เห็นไหมคะ มีด้วยเหรอ อย่าพูดเลยโอเค
ใช่ อย่าพูดถึง
<laughs>
แต่จังหวะนั้นเป็นจังหวะแรกที่แบบได้เจอกันแบบทักกันแต่ว่าอย่างที่บอกเป็น
แล้วเห็น อ๋อ
introvert มากเป็นไม่กล้าไม่ไม่กล้าคุยไม่กล้าอะไรก็แบบทักทายปกติ
อืมอืมอืมค่ะ
อาจำเป็นไม่ได้
เออ
อืม
แล้วในวันนั้นที่เขาเริ่มแบบเข้ามาทักทายอุ้ยเป็นไงบ้างอุ้ยตกใจจังเลยอะตอนนี้โสดแล้วเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยนะวันนั้น
อันนั้นน่ะจริงๆเราก็รู้เพราะว่าก่อน
รู้อะไร
รู้ว่า
ไม่ก่อนไป
ไม่เคยรู้นะเนี่ย
ก่อนไปคลับอ่ะ
ค่ะ
เราไปนั่งที่บาร์กันก่อนก็แบบนั่งนั่งคุยพูดคุยแล้วจังหวะจากบาร์ไปคลับอ่ะมันต้องแยกรถกันไปกันหลายคน
อืมอืม ค่ะค่ะ
อุ้ย
ก็เป็นจังหวะนั้นน้องๆก็มาสะกิด พี่เบนพี่เบนแอร์เหมือนสนใจนะ
โอ้ยเขาพูดอย่างนี้เหรอโอ้ยไม่เท่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็เตรียมกันไปก่อนแล้วก็เลยก็เลยเหมือนว่าเป็นการเตรียมกันไปก่อนพอถึงพอถึง ผับมาคุยกันก็เลยได้ได้ conversation ประมาณนั้น
อ๋อนะ
อ๋อโ
อ๋อแต่แปลว่า
ทุกอย่างเป็นการ
ห
เราเราก็พอรู้อยู่แล้วถูกป่ะเอาแต่ก็
จัดเตรียมไว้หมดแล้วใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
ดีนะก็มีคนชงให้พอสมควรชงเข้มอยู่นะ
ก็ชงให้
โอ้ชงชงเต็มเลยเป็นวงเครือญาติสิบกว่าคน
<laughs>
คนละ
จริงๆแล้วเรารู้สึกถูกตาต้องใจหรือชอบหรืออะไร
ไม่
ก็ก็เรื่องชงเรื่องแต่ว่าเขาเป็นคน energy เยอะแล้วรู้สึกว่าเออแบบเป็นคนสนุกอ่ะเป็นคนสนุกตอนจังหวะแรกที่ที่ได้เจอได้คุยนะครับมันก็ติดใจความสนุกตรงเนี้ยในในในตัวเขาพอคุยกันไปหลังจากวันนั้นคุยกันมาตลอดแล้วมันมันเลยได้
อืม ค่ะ อืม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 
ได้รู้อีกมุมหนึ่งคนตั้งใจทำงานดูแลที่บ้านพอมันมีเรื่องพวกนี้เราก็รู้สึกว่า value มันมันตรงมันตรงกับเราได้เห็น
อ่ะ
อุ้ย
มุมนั้นก็ดูว่าเอ้ยจริงๆก็เป็นคนดีนะ
วาย
แสดงว่าแสดงว่าตอนแรกก็คิดว่าไม่ดีนะ
<laughs> ใช่วาย แล้วก็
ซึ่งซึ่ง
เรามาเครื่องก็ร้องไห้ทั้งเครื่อง
ทำไมอ่ะ
บอกว่าอุ้ยเขาต้องแบบคือเราชอบเขามากอะ
อ๋อเหรอนะตอนนั้นปิ๊งไหมวันนั้นปิ๊งเลยฮะ
แล้วเราใช่ก็ชอบแล้วรู้สึกว่าแบบเออแล้วเขาจะแบบเขาจะแบบชอบเราไหมเราก็เหมือนรู้สึกรู้สึกแบบเออหรือว่าเราเราเราควรเล่นตัวมากกว่านี้หน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไม่ทันเอานะคะลูก
ใช่ไม่ทันแล้ว
เรารู้สึกไหมว่าเขาชอบเรามาก และเราชอบเขามากด้วยไหมหรือยังวะยังกลัวๆอยู่
คือ
กลัวพี่อ่านหน้าอย่าอย่าชงสิ
ไม่ไม่ได้ใช้คำว่ากลัวแต่เป็นว่าเพราะเพราะเราก็เหมือนเพิ่งเพิ่งเลิกกับแฟนอยากลองศึกษาหน่อยจังหวะแรกเราชอบเราชอบ energy แหละแต่ว่ามันคือมันคุยกันไปสักพักมุมซีเรียสเขาก็มีมุมแบบจริงจังก็มีเออโอเคเราเราจริงจังกับคนนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราเราแอบมีความกังวลบ้างไหมว่า energy มันต่างกันมาก หรือแบบเขาชอบปาร์ตี้มากเลยแต่เราการละครั้งหนึ่งพี่แอบไม่แน่ใจปัจจุบันยังไงนะแต่การละครั้งหนึ่งนะเราอาจจะแบบมองว่า introvert กว่าเขาอะ
ตอนช่วงคบแรกๆเป็นก็ปาร์ตี้ก็ตามปาร์ตี้ด้วยกันไปด้วยกันเนี่ย
ไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืมอืม
แหละครับแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่เหมือนแบบฝั่งเบนเองเริ่มทำงานเยอะหนักก็จะมีจุดว่าเฮ้ยคืนนี้ไอไม่ไหวแล้วนะ
อืม
<laughs> ก็ต้องมีแบบเริ่มปรับจูนช่วงแรกก็อ่ะอยู่เอาเต็มที่เลยไม่เป็นไรไอนอนแล้วสักพักมันเริ่มแบบเฮ้ยถ้ามันอยู่อย่างนี้มันมันไม่ไหวอะฝั่งนี้ก็เบาลงเบาลง
ค่ะ
เบาค่ะเพราะรู้ว่า
เอง
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่เบาก็เดี๋ยวเขาไป
เออมันมีจุดที่แบบนั่งคุยว่าอยู่ไอใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้นะ
อืม
อยู่ต้องเลือกแล้วว่าอยู่จะเอายังไง
อ๋อเหรอ
ใช่
คือวันนั้นคือซีเรียสใช่ไหมเนี่ยที่พูดเนี่ย
ใช่ใช่
ปาร์ตี้หนักมากจนถึงขนาดลืมเบนเอาไว้ที่ผับ
<laughs> อันนั้นคืนนั้นคือไปเจอกับพี่เอมี่กลิ่นประทุมค่ะ
อ๋อ
ถูกพาดพิงอีกแล้ว
เราก็เหมือนไปเจอกันแล้วเหมือนเป็นเหมือนเหมือนตอนช่วงนั้นเล่นละครด้วยกันด้วยก็เหมือนยิ่งสนิทกันแล้วก็คุยกันเหมือนชิวาว่าค่ะไปแล้วก็ชวนกันไปต่อแล้วก็ไปเลยแล้วก็สักพักเฮ้ยพี่ ลืมเบนน่ะเราไปอีกที่ไปต่อกันอีกที่หนึ่งแล้วอะค่อยโทรบอกเบนว่าเออไอไอออกมาแล้วนะใช่
อ๋อ เบนโกรธไหมคะ
ไม่โกรธแต่ว่าอ๋อโอเค ได้ได้
โอเคก็ได้
ก็ได้ก็ได้แล้วก็โอเคไปต่อไปต่อ
ย้อนกลับมานิดนึงได้ไหมตอนที่ถึงขนาดว่าต้องแบบต้องคุยกันว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันไปถึงตรงจุดไหน
ค่ะ
น่าจะแบบเหมือนเที่ยวเรื่องเที่ยวด้วยเพื่อนด้วยแบบฝั่งเนี้ยจะเป็นคนที่แบบ
มันเรื่องเพื่อนด้วย
take care คนเกินสำหรับเบนมองว่ามันเกินเกินไปอ่ะเขากลัวกลัวทุกคนรอบด้านแบบจะ happy ไหมเราดูแลดีไหมบางครั้งเพื่อนเพื่อนมาอยู่ด้วยเขาก็จะแบบโหต้องอยู่อยู่ปาร์ตี้ต้อง take care ยันเช้าอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็โหไม่ได้เราเราใช้ชีวิตอย่างนั้นไม่ได้แล้วมันตอนเช้าๆก็จะแบบพยายามปลุกพยายามจะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำให้เราอ่ะเริ่มเหนื่อยเริ่มแบบมันซ้ำๆทุกวันทุกวันแล้วบอกไม่ไม่ไหวแล้ว
อืมอืมอืม ซึ่งซึ่งจริงที่ความต่างของเราสองคนนะคะจริงๆพี่ว่าเห็นด้วยนะที่เวลาที่เราจะต้องเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์อะเราต้องคุยเหมือนกันว่าอะไรได้อะไรคือไม่ได้เช่นปาร์ตี้อย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
และอย่างเดียวกันอันนี้เป็นคนที่ดูแลเพื่อนหนักมากในขณะที่อีกฝ่ายคือเบนใดๆก็ตามครอบครัวคืออันดับที่หนึ่งตรงนั้นถึงขั้นว่าเป็นปัญหาในตอนในตอนแรกไหมคะ
เป็นเพราะว่าคือด้วยความที่แอร์โตมาไม่ต้องเคยต้องขออนุญาตใครทำอะไรคืออยากทำอะไรเราต้องตัดสินใจเราเหมือนตัวคนเดียวแล้วเราก็เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวนิดนึงเนี้ยค่ะก็เลยไม่เคยไม่เคยต้องขออะไรใครแต่พอเขาเนี่ยเขาจะทำอะไรสักอย่างเขาต้อง
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
นึกถึง family เขาตลอดครอบครัวตลอดว่าใครจะยังไงป้ามีอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าทำไมต้องต้องขออนุญาตด้วยโตประมาณขนาดนี้แล้วทำไมต้องอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เคยพูดคำหนึ่งว่า
อืม
you อย่าให้ I เลือกถ้าจะให้เลือกระหว่างครอบครัวหรือ you I ไม่มีวันเลือก you อยู่แล้ว
อืมก็ชัดเจนมาก
คือคือคือเขาก็ชัดเจนว่าครอบครัวเขาคือที่หนึ่ง
ชัดเจน
ค่ะ
คือคือ number one เป็น priority ในชีวิตเขาที่สุด you ต้องเข้าใจตรงนี้ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กอะวัยรุ่นเราก็จะต้องการเวลาเขาจะช่วงนั้นแอร์ถ่ายละครเยอะเขาทำงาน จันทร์ถึงศุกร์มีเวลาแค่วันอาทิตย์เขาก็จะให้ครอบครัวเรามีแค่วันเดียววันเสาร์วันบางบางวันเสาร์เราก็ถ่ายละครอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะมีการเถียงกันแบบนี้ตลอดเวลา
อืม
แล้ววันนั้นปี๊ดป่ะ
ก็ก็ร้องไห้ก็เสียใจ
อ๋อเหรอร้องไห้เลยเหรอ
เสียใจร้องไห้ตลอดอยู่แล้วค่ะ เป็นคนขี้แงแต่เขาก็พูดนะว่าถ้าเกิดวันหนึ่ง you เป็นครอบครัวของ I you ก็จะเป็น priority ของ I เหมือนกันมันก็คือเป็นอะไรที่เรา
อืม
อยากให้มีในคนรักของเราหรือในสามีในอนาคตของเรามันเป็นอะไรที่ดีนะคะที่เขาให้ให้ความสำคัญกับ
อืม ค่ะให้กับครอบครัว
คือคือช่วงแรกที่คบกันมันมันปรับจูนเรื่องเวลายากบ้านเบนทุกคนทำงานหมดเพราะฉะนั้น
ครอบครัวใช่
ค่ะ
วันว่างที่จะแบบนัดกินข้าวรวมตัวมันคือเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ plan กันล่วงหน้าไอ้วันที่เราแบบอยากไปเที่ยวไปอะไรกันมันก็ต้องมา plan เพื่อฟิตกับตารางตรงเนี้ยบ้านเบนทุกวันอาทิตย์ต้องกินข้าวกับพ่อเรา dismiss ไม่ได้อะ
แล้วถ้าสมมติว่าแบบเราไป หัวหินกัน
ก็ต้องกลับมาให้ทัน
ก็ต้องกลับมาให้ทันเหรอ
ใช่
จะจะพยายามกลับมาให้ทัน
แล้วถ้าสมมติว่าวันจันทร์เป็นวันหยุดนะ
ส่วนใหญ่ก็ยังกลับมา
กลับมาอยู่ดีใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ยังกลับมาใช่ช่วงแรกเลยทะเลาะกันมันมีจุดแบบเถียงทะเลาะไม่เข้าใจตรงนี้กันหลายรอบ
สมมติว่าไปต่างประเทศทริปยาวล่ะ
จริงๆคืออาจจะฟังดูโหดไปว่าแบบโอ๊ยต้องกลับ
อ่ะอ่ะ
ค่ะค่ะ
มาทุกวันอาทิตย์มันไม่คุณพ่อเขาไม่ได้ขนาดนั้นเขาก็จะเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเบนไม่อยู่นะเบนไปทริปดำน้ำนะเบนพา
อ่ะอ่ะ
อืมอืมอืม
แอร์ไปนี่เขาก็เข้าใจแล้วก็แต่ก็พยายามไม่
แต่พยายามไม่ไม่ให้บ่อยไม่ให้
พยายาม
ไม่บ่อย
บ่อย
อ่ะอ่ะ
ใช่เข้าใจ
ใช่
ครับ
แต่ก็จริง
ก็คือ
ใช่ค่ะ
ถ้าทุกคนไม่พยายาม
จริง ค่ะ
และทุกคนพยายามมีเหตุผล
ใช่
มันก็จะไม่เกิดขึ้นในที่สุดอืม
มันก็เกิดขึ้นใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วแล้วทุกวันนี้เรื่องนี้ได้ถูกปรับจูนยังไง
โอเคแล้วค่ะไม่มีปัญหาก็
ปรับจูนว่าทุกวันอาทิตย์เราก็จะกินข้าวกับพ่อ
ทุกวันทุกวันนี้ก็ยังกินข้าวอยู่แต่ตอนนี้พอเราได้เข้ามาเป็นครอบครัวแล้ววันอาทิตย์เราก็มีข้าวกินแล้วค่ะ
โดยไม่ต้องทำกับข้าวเอง
ใช่ค่ะไม่ต้องหาของกินแล้วใช่
ค่ะค่ะ เป็นแฟนกันนานแค่ไหนกว่าจะตัดสินใจแต่งงานนะคะ
ห้าปีค่ะตอนนั้นเขาไม่ได้คิดจะแต่งงานไม่ได้คิดจะอะไรก็อยู่แบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
คือไม่คิดว่าจะแต่งงานหรือไม่คิดว่าจะแต่งงานกับคนนี้
ครับ
ทุกคนคิดว่าโอ๊ยแอรินคุณหนูไฮโซทุกคนจะไม่ค่อยรู้คุณพ่อแอร์เสียข้ามคืนก็คือไม่มีเงินแม้แต่จ่ายค่าโทรศัพท์บ้าน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยมัน dark มาก